สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองที่เคารพนะคะแล้วก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะวันนี้นะคะเด็กๆมาพบกับคุณครูปุณค่ะวันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆไปสนุกกับกิจกรรมดูดีๆมีประโยชน์เด็กๆรู้ไหมคะวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปศึกษาเกี่ยวกับนมชนิดต่างๆนั่นเองแล้วเรามาดูกันว่าความสำคัญของกล่องนมที่ครูปุณจะแนะนำให้เด็กๆดูในวันนี้คืออะไร แต่ก่อนอื่นนะคะก่อนที่เราจะไปร่วมกิจกรรมครูปุณมีเพลงสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปฟังเพลงกันเลยค่ะนมคืออะไรรู้ไหมเธอจ้านมคือยาบำรุงกำลังใครได้ดื่มคงสมใจจังนมสร้างพลังให้ร่างกายแข็งแรงนมคืออะไรรู้ไหมเธอจ้านมคือยาบำรุงกำลังใครได้ดื่มคงสมใจจังนมสร้างพลังให้ร่างกายแข็งแรงเย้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 นมคืออะไรรู้ไหมเธอจ้านมคือยาบำรุงกำลังใครได้ดื่มคงสมใจจังนมสร้างพลังให้ร่างกายแข็งแรงนมคืออะไรรู้ไหมเธอจ้านมคือยาบำรุงกำลังใครได้ดื่มคงสมใจจังนมสร้างพลังให้ร่างกายแข็งแรงเย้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 เด็กๆคะเพลงของครูปุณเป็นยังไงบ้างคะเมื่อกี้เนื้อเพลงของครูปุณกล่าวถึงอะไรบ้างนะเด็กๆใครรู้จักตอบครูปุณด้วยนะคะถูกต้องค่ะนมนั่นเองแล้วเด็กๆรู้ไหมคะเวลาเราดื่มนมแล้วร่างกายเราเป็นยังไงคะเด็กๆถูกต้องค่ะร่างกายเราแข็งแรงนั่นเองเด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะการดื่มนมทำให้ร่างกายเราแข็งแรงเด็กๆอย่าลืมดื่มนมกันทุกวันนะคะแล้วก็วันนี้ครูปุณจะพาเด็กๆไปรู้จักกับนมแล้วก็ที่สำคัญนะคะเราจะมารู้จักข้อมูลต่างๆบนกล่องนมนั่นเองเราไปกันเลยค่ะเด็กๆเอาละค่ะเด็กๆคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำความรู้จักลักษณะของนมก่อนนะคะเด็กๆเห็นนมที่อยู่ตรงหน้าครูปุณนี้ไหมคะมีนมลักษณะที่แตกต่างกันเลยมีมากมายเยอะแยะเลยใช่ไหมคะอ่าเด็กๆรู้ไหมคะว่าการบรรจุภัณฑ์ของนมเราจะบรรจุลง กล่องเด็กๆดูนะคะ มีทั้งกล่องใหญ่ กล่องเล็ก แล้วก็มีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป นอกจากบรรจุลงกล่องแล้ว ยังบรรจุลงในขวด ลักษณะนี้นะคะเด็กๆ เห็นไหมคะ ก็จะมีขวดใหญ่ แบบนี้ก็ขวด ขวดเล็กนะคะ ลงกล่องลงขวดแล้วคราวนี้ยังมีบรรจุลงในกระป๋องด้วย เด็กๆเห็นไหมคะ นี่ลักษณะนี้ โอ้เยอะแยะมากมายเลย นอกจากนั้นยังไม่พอ มีบรรจุลงในถุงด้วย เด็กๆเห็นไหมคะ นี่จะเป็นลักษณะนี้เลย ก็มีกล่องลักษณะที่แตกต่างกันออกไป เยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ เด็กๆ เอาละค่ะเด็กๆคะ นอกจากนมมีลักษณะที่บรรจุภัณฑ์ที่แตกต่างกันออกไปแล้ว ยังมีรสชาติที่แตกต่างกันด้วยนะคะ เด็กๆ อย่างเช่นที่อยู่บนโต๊ะที่ครูปุณเอามาให้เด็กๆดูนี่นะคะ ก็จะมีนมรสจืดนะคะ เสร็จแล้วก็มี รสหวาน แล้วก็มีนม จากธัญพืชก็คือนมถั่วเหลืองชนิดต่างๆนั่นเองนะคะเด็กๆ เอาละค่ะเด็กๆคะ นอกจากนั้นนะคะ ยังมีนมเปรี้ยวนั่นเองรสผลไม้ต่างๆ ที่เด็กๆชอบทานกันใช่ไหมคะ นอกจากนั้นยังไม่พอ ยังมีนมรสช็อกโกแลต เด็กๆก็ชอบทานเหมือนกัน แต่เด็กๆคะคุณครูจะบอกไว้นะคะ นมที่มีประโยชน์มากที่สุดก็คือนมจืดนั่นเอง เด็กๆอย่าลืมทานกันเยอะๆนะคะ และที่สำคัญเด็กๆดื่มนมเสร็จแล้วอย่าลืมดื่มน้ำตามด้วยนะคะ เพื่อจะทำให้ร่างกายของเรา เจริญเติบโตแล้วก็แข็งแรงนั่นเองค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้รู้จักลักษณะที่แตกต่างของกล่องนมไปแล้วใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นนมจืดนมเปรี้ยวนมหวาน ลักษณะการบรรจุภัณฑ์ที่แตกต่างกันแล้ว วันนี้นะคะ ครูปุณมีข้อมูลสำคัญที่จะมาบอกให้เด็กๆได้ทราบ ก่อนที่เราจะดื่มนมนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ บนกล่องนมที่ครูปุณจะให้เด็กๆรู้จัก มันคืออะไร เราไปกันเลยค่ะเด็กๆอ่ะเด็กๆคะ เดี๋ยววันนี้ครูปุณมีข้อมูลที่สำคัญนะคะ จะมาให้เด็กๆสังเกตดูเด็กๆดูนะคะ จะเห็นเป็นตัวเลขที่อยู่บนกล่องนม เด็กๆเห็นไหมคะ มีวัน เดือน ปี ที่บอกวันหมดอายุนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่เด็กๆจะดื่มนม เด็กๆจะต้องสังเกตทุกครั้งเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเขย่าก่อนดื่มนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ เราควรบริโภคก่อนวันที่เขากำหนด แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เด็กๆ ถ้าเด็กๆสังเกตไม่เป็นนะคะ รบกวนคุณพ่อคุณแม่ ช่วยแนะนำเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆคะส่วนด้านข้างของกล่องนมนะคะก็จะมีข้อมูลโภชนาการที่นมกล่องนี้มีส่วนประกอบอะไรบ้างนั่นเองนะคะเด็กๆด้านล่างของกล่องนะคะเด็กๆก็จะเป็นการบอกปริมาณของนมในกล่องนี้ค่ะส่วนด้านหน้าของกล่องนมก็จะเป็นการบอกรสชาติของนมในกล่องนั่นเองนะคะเด็กๆเอาละค่ะเด็กๆคะเด็กๆก็ได้รู้จักข้อมูลที่สำคัญจากกล่องนมไปแล้วใช่ไหมคะ คราวนี้ครูปูมีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาฟังไปพร้อมๆกันเลย ดื่มนมนั้นดีหนักหนา ช่วยให้กายาของเราเติบโต ใครอยากจะเป็นคนเก่ง ขอเชิญมาเบ่งดื่มนมแก้วโต คุณครูก็รักใครๆก็ชม แก้มป่องตากลมเพราะดื่มนมแก้วโต เดี๋ยวเราอีกรอบนึงนะคะเด็กๆดื่มนมนั้นดีหนักหนา ช่วยให้กายาของเราเติบโต ใครอยากจะเป็นคนเก่งขอเชิญมาเบ่งดื่มนมแก้วโต คุณครูก็รัก ใครๆก็ชม แก้มป่องตากลมเพราะดื่มนมแก้วโต เห็นไหมคะเด็กๆถ้าเราดื่มนมร่างกายเราจะได้แข็งแรงใช่ไหมคะแล้วก็เติบโตด้วยเด็กๆอย่าลืมดื่มนมทุกวันนะคะ เอาละค่ะเด็กๆคะเด็กๆรู้จักลักษณะของนมไปแล้วใช่ไหมคะเรารู้จักปริมาณของนมไปแล้วคราวนี้ครูปูนมีสิ่งมหัศจรรย์มาให้เด็กๆดูด้วยค่ะเด็กๆเห็นไหมคะนี่ข้างหน้าครูปูน มีแก้วสามใบ อันนี้ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม แล้วก็มีกล่องนมขนาดต่างๆกันเห็นไหมคะ กล่องที่หนึ่งมีขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตรค่ะเด็กๆ ต่อไป กล่องที่สองนะคะ มีขนาด สองร้อยมิลลิลิตรค่ะ แล้วก็กล่องที่สามนะคะ มีขนาด สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรค่ะ เอาละค่ะเด็กๆคะ เด็กๆอยากรู้แล้วละสิ กล่องที่มีขนาดแตกต่างกันแบบนี้ เราจะไปดูกันว่า ปริมาณของนมในกล่อง จะมีความแตกต่างกันหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะเด็กๆ เด็กๆคะครูปุณตัดกล่องนมมาแล้วเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวเรามาลองสังเกตช่วยครูปุณนะคะว่า ขนาดของกล่องนมที่แตกต่างกัน จะมีปริมาณของนมในแก้วเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ กล่องแรกค่ะ ขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตรนะคะเด็กๆลองสังเกตดูนะคะว่าจะมีขนาดเท่าไหร่นะ ดูนะคะเด็กๆดูนะคะ โอ้โห หมดกล่องแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูกล่องที่สองค่ะเด็กๆ อันนี้ปริมาณ สองร้อยมิลลิลิตรนะคะ โอ้โห เยอะเลย เห็นไหมคะเด็กๆ ต่อไป กล่องที่สาม กล่องนี้ขนาดสองร้อยห้าสิบค่ะเด็กๆ โอ้เด็กๆเห็นไหมคะ ว้าวนมเต็มแก้วเลย โอ้โห เด็กๆเห็นความแตกต่างหรือเปล่าคะ ขนาดของกล่องนม ถ้ากล่องเล็ก ปริมาณของนม ก็จะอยู่ประมาณครึ่งแก้วเห็นไหมคะเด็กๆ ส่วนกล่องนี้ สองร้อยมิลลิลิตร เกือบเต็มแก้วเลย เด็กๆเห็นไหมคะ โอ้โหคุณตื่นเต้นนะเนี่ย สุดท้ายกล่องใหญ่สุดเลย อันนี้สองร้อยห้าสิบ มีขนาดของนมเต็มแก้วเลย เด็กๆปรบมือให้ครูปุณหน่อยค่ะ ก่อนจากกันนะคะครูปุณมีการบ้านมาฝากเด็กๆด้วย การบ้านของครูปุณก็คือ ให้เด็กๆทุกคนเลยนะคะ ไปชี้ข้อมูลที่สำคัญบนกล่องนม นั่นก็คือที่มีตัวเลขวันเดือนปี ที่เราบริโภคก่อนใช่ไหมคะ ที่ครูปุณได้สอนเด็กๆไปแล้ว ให้เด็กๆชี้ตรงนี้ให้ถูกนะคะ แล้วก็รบกวนคุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปส่งกลับคืนให้คุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ